I need your love, I need your time. When everything's wrong, you make it right. I feel so high, I come alive. I need to be free with you tonight. I need your love.
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกับผม KURUMI gamer เช่นเดิมนะครับผม วันนี้เราก็จะมาบอกว่าใน 1 วันของเกม Illusion Connect ต้องทำอะไรบ้างนะครับ ทั้งแบบเร็วแบบคนไม่มีเวลา แล้วก็แบบปกติที่ควรจะทำนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็กดไปที่เข้าสู่เกมเลยนะครับ วันนี้ผมก็ยังไม่ได้ล็อกอินเลยนะครับผม ก็เริ่มมาก็เป็นหน้านี้นะครับ แล้วก็กดปิดก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น sign in นะครับ ก็สามารถกดได้นะครับ แล้วก็กดออกมานะครับ ก็ตอนแรกเลยนะครับ ให้ไปที่ช็อปก่อนนะครับ กดกำหนดเวลานะครับ แล้วก็กดซื้อนะครับ ถ้าเป็นแพ็ครายสัปดาห์กับแพ็ครายเดือนกับตลาดก็อย่าลืมไปกดด้วยนะครับ เป็นโปรโมชั่นนะครับ ที่เป็นเวลาที่ตู้เข้ามาใหม่นะครับ แล้วเราก็ไปที่สวัสดิการนะครับ ก็ไปกดล็อกอินรายวันนะครับ แล้วก็ฟรีพลังงานนะครับ ถ้าเกิดมาถูกเวลานะครับผม ต่อไปก็เข้าไปตรงนี้นะฮะ แล้วก็กดรับมานะครับ กดจดหมายนะครับ แล้วก็กดรับทันทีทั้งหมดนะครับ กดเข้าไปที่เพื่อนนะครับ เพื่อน แล้วก็กดแจกด่วนกับรับด่วนนะครับผม หลังจากนั้นก็เข้าไปที่ฝึกซ้อมครับ กดไปนะครับ แล้วก็กดกวาดล้างนะครับ 5 ครั้ง อันนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปที่กดสำรวจนะครับ สำรวจนะครับผม กดสักด่านหนึ่งนะครับ ที่มีคำว่าแนะนำนะครับ แล้วก็กดกวาดล้าง 1 ครั้งนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผม ก็ให้ออกไปนะครับ ไปกดที่ Quest นะครับ อาจจะรับพลังงานก่อนนะครับ กดที่ Quest ครับ กดรับทันทีครับผม เขาบอกให้ผ่านด่านดรีมแลนด์พังทลายใช่ไหมครับ ก็กดไปที่ไปนะครับกดจิ้มไปสักด่านหนึ่งนะครับ ในที่นี้ผมจะจิ้มเป็นด่านแรกเลยนะครับ แล้วก็กดกวาดล้างครับ ใช้พลังงานให้หมดนะครับ ต่อไปนะครับ กดรับครับ กดให้ของขวัญบัดดี้ครับผม จิ้มไปสักคนหนึ่งครับ แล้วก็กดของขวัญนะครับ แล้วก็กดให้ครับ 1 อันครับผม แล้วก็ถอยกลับนะครับ จากนั้นกดรับครับผมกด Arena Dreamland 2 ครั้งครับ กดนะครับ กดท้าสู้นะครับ ท้าสู้ด่วนเลยนะครับ กดไปที่ตัว แล้วก็กดท้าสู้ด่วนนะครับ อันนี้ให้ชนะ 2 รอบนะครับ ให้ชนะ 2 รอบ ถ้าแพ้เราไม่ต้องไปเล่นเองนะครับ ถ้าแพ้ก็ปล่อยเลยนะครับ ก็อย่างเงี้ย แพ้นะครับ ก็ปล่อยเลย ถ้าแพ้มากๆกด refresh นะครับ แล้วก็กดท้าสู้ด่วนนะครับ นี่ครับผมชนะนะครับ กลับไปนะครับผม ต่อไปนะครับ กดรับมาได้เลยนะครับ ต่อไปครับกดอันนี้นะครับ ใช้ขวดไนท์แมร์นะครับผม กดตามเลยนะ แล้วก็ให้เลือก1ตัวนะครับ ที่สามารถอัพได้นะครับ อัพทั้งหมด5เวลนะครับ5เวล6เวลนะครับ อย่าง218ผมก็จะอัพให้ถึงเป็น224นะครับผม24พอนะครับ นี่ครับผม แล้วก็กดย้อนกลับนะครับ กดรับครับผม แล้วก็นั่งกดรับทีละอันนะครับ นี่ครับผม นี่ครับผม กดรับไปนะครับ อันสุดท้ายที่เราจำเป็นต้องทำนะครับ เพราะว่าเป็นหลักฐานคัดเลือกนะครับ ก็กดไปเรื่อยๆนะครับผมแค่นี้นะครับรายวันนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่อยากได้ Battle Pass อยากได้ตัวละครในนั้นด้วยนะครับ กดรับทันทีทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดอันที่2นะครับ กด ใช้เพชรนะครับ กดอันที่2อันสุดท้ายนะครับ กดใช้เพชรนะครับ แล้วก็เข้าร่วมทางเดินมายานะครับ กดไปนะครับ กดท้าสู้ครับผม กดยืนยัน หลังจากนั้นเลือกตัวละคร2ตัวที่อยากได้เศษนะครับ ในที่นี้ผมจะเอาเป็น SP นะครับ แล้วก็ให้เลือกสายเดียวกันที่เป็น SSR นะครับ อย่างละ 5 ตัวนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมก็เลือกเป็นแฝดมิโนรินะครับ แล้วก็เลือกเวทอีก 4 ตัวนะครับ
誰の手を。
กดเริ่มศึกนะครับ สำหรับคนที่อยากจะเล่นแบบเต็มๆนะครับ สามารถเลือกตัวละครที่เราอยากได้ 5 ตัวนะครับผม จะได้เศษทั้ง 5 ตัวนั้นนะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่มีเวลานะครับ เลือก 2 ตัว แล้วก็อีก 8 ตัวเป็นสายเดียวกันกับตัวนั้น 4 ตัวนะครับ ก็อย่างเช่นของผมหยิบแฝดมิโนริที่อยากได้กับตัว SP สายโจมตีนะครับ กดล้อมรวมเลยนะครับ เอาแฝดมิโนริเอาตัวที่เราต้องการเป็นหัวนะครับ เอาที่เหลือถ่ายให้หมดเลยนะครับ เราจะได้ 100% พอดี กดล้อมรวมนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ กดแฝดมิโนริอีกตัวหนึ่งนะครับผม คืออีกตัวที่อยากได้นะครับ เราก็กดไปเลยนะครับผม นี่นะครับ เสร็จแล้วครับ 2 ตัว ถามว่าทำไงต่อครับ กดสรุปผลนะครับ ตรงนี้ ข้างๆกระบวนทัพศัตรูนะครับ กดยืนยันครับปุ๊บ จบเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ย้อนกลับไปนะครับ ย้อนกลับไป นี่นะครับ แล้วก็กดรับรางวัลนะครับผม หลังจากนั้นก็กดรางวัลนะครับ แล้วก็กดรับทันทีนะครับผม นี่ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ 1 วันนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะทำต่ออีกนะครับ สามารถกดเข้าไปที่สมาพันธ์ได้นะครับ กดศูนย์วิจัยนะครับ กดบริจาคนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมกดรับรางวัลนะครับของเพื่อนที่กิลเราตีนะครับผมหลังจากนั้นตีกิลนะครับตี2ครั้งนะครับเหลือ2ครั้งไว้พอนะครับผมแต่แล้วแต่นะครับถ้าจะใช้หมดก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับแต่ของผมจะใช้2ครั้งเหลือ2ครั้งนะครับ และหลังจากนั้นกดข้ามทันทีเลยนะครับผม แต่ถ้าสมมุติตัวละครเพื่อนๆแข็งแกร่งทีเดียวอาจจะจบเลยนะครับไม่ต้องกดข้าม นี่นะครับแล้วก็กดอีกครั้งนะครับผมก็จะให้เหลือจำนวนท้าสู้ไว้2ครั้งนะครับเพราะว่าเวลาที่เกรดกล่องมันใกล้จะเต็มนะฮะเราสามารถ กดเล่นได้นะครับเพื่อที่จะให้เกรดเต็มเลยทันทีนะครับผม นี่ฮะมันไม่ตายนะครับเรากดข้ามเลยนะครับเราก็สามารถชนะได้นะครับแค่ตัวเดียว นี่นะครับผมกล่องนี้นะครับเป็นกล่องนี้แนะนำว่าจริงๆผมก็อยากจะให้ทุกคนให้ได้ทุกวันนะครับผมเหรียญกิลค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ก็จะจบลงไปแล้วนะครับสำหรับ1วันแบบสมบูรณ์แบบนะครับใช้เวลาไม่ถึง10นาทีด้วยซ้ำนะครับผม แต่สำหรับอันนี้นะครับเป็นเทคนิคสำหรับพวกด่านพวกนี้นะครับ ให้อันสุดท้ายนะครับของตอนแรกเท่านั้นนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเทคนิคนะครับเพราะว่ามันจะมี quest สุดท้ายนะครับที่ให้เล่น400รอบนะครับให้เล่นความยากปกตินะครับกดท้าสู้ครับกดท้าสู้10ครั้งนะครับ10ครั้ง กดล้างนะครับ10ครั้งเลย เสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ไปรับที่ quest นะครับกดรับทั้งหมดเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ไปดูแลกเปลี่ยนตามสบายเลยนะครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำว่าใน1วันของเกม Illusion Connect ต้องทำอะไรนะครับผมสำหรับใครที่ชอบและอยากดูคลิปต่อไปไวๆนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
僕の頭の中はもうぐるぐるさ。この両手からこぼれそうなほど君にもらった愛はどこ。